เมกาโลดอน
ใช่ค่ะ เมคาโลดอนค่ะ
อันนี้คือต้นตระกูลปลาฉลาม
หินในโลกนี้นะคะ มันจะแยกกันค่ะ เหล็กก็เหล็ก นิกเกิลก็ส่วนนิกเกิล จะไม่ผสมกัน
ข้างหลังและข้างๆวอลลิ่งนั่นก็คือ อุกกาบาตกับสะเก็ดดาวนะคะ
ประมาณร้อยล้านปีอะค่ะ
สุดอึ้งทึ่งทั่วไทยวันนี้นะคะ พาทุกคนมาอยู่ที่ถนนเจริญกรุงค่ะ วันนี้นะคะวอลลิ่งจะพามาเจอกับนักสะสมหิน ซึ่งบอกก่อนเลยนะคะ ว่าหินที่เขาเก็บเอาไว้เนี่ยมีหินแปลกๆเยอะมากเขาบอกบางก้อนมาจากนอกโลก ส่วนบางก้อนเนี่ยนะคะ มีอายุมากกว่าแสนปีทีเดียว จะมีหินอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ แม่แดงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่แหละค่ะแม่แดงที่เป็นนักสะสมหินนะคะ แม่แดงสะสมหินมานานแค่ไหนละคะ
เอ่อถ้าจะพูดแล้วอาจจะตั้งแต่เกิดก็ได้ค่ะ เพราะว่าพ่อเป็นคนช่างเจียระไนพลอย แล้วที่บ้านก็จะมีเอ่อพวกพลอยเยอะแยะเลยค่ะ คือหมากเก็บทุนแรกที่เราเล่นเนี่ยนะคะ ธรรมดาเด็กเขาเนี่ยเขาจะไปเก็บหินข้างถนน เราไปเก็บพลอยของพ่อมาเล่นค่ะ
ค่ะ
ขี้เกียจหา
มาเก็บไฮโซ
<laughs>
<laughs> ก็คือสะสมตั้งแต่เรียกว่าเด็กจำความได้จนถึงปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่ละคะแม่แดง
ตอนนี้เจ็ดสิบสี่ค่ะ
แม่แดงสะสมหินกี่ประเภทละคะตอนนี้
เอ่อมีหลายประเภทค่ะ มันมีพวกเอ่อสะเก็ดดาว พวกอุกกาบาต แล้วก็พวกฟอสซิล แล้วก็พวกหินที่เป็นผลึกธรรมชาติของมันค่ะ ในในการรักษาโรคบ้าง ในการทำสมาธิบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โซนแรกนะคะที่อยากจะพาทุกคนมาดูมากๆเลยคือโซนที่อยู่ด้านหลังโบลิ่งตอนนี้ค่ะแม่แดงบอกว่าอันนี้เป็นฟอสซิล
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเป็นฟอสซิลจากในประเทศไทยเอง
เอ่อสระบุรีเนี่ยเราเจอฟอสซิลที่เรียกว่า gastropod นะคะ ถ้าคุณเดินไปตามถนนเนี่ยนะคะ คุณก็จะเห็นแบบนี้ คุณก็ว่า เอ๊ะ ก้อนหินอะไร ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่มันโผล่มาเนี่ยค่ะ คือฟอสซิลของมันคือเป็นตัว gastropod ค่ะ และที่ขาวๆเนี่ยก็คือตัวมันแตกค่ะ พวก gastropod เนี่ยมันก็จะมาเป็นพวกแอมโมไนต์
นี่
พวกหอยนมสาวซึ่งยังมีอยู่ในณปัจจุบันนี้ค่ะ เวลาเกิดการเปลี่ยนแปลงของผิวโลกใช่ไหมคะ มันก็จะมีแร่เนี่ยซึมเข้าไป
ค่ะ
ส่วนมากถ้าเป็นไอ้พวกอย่างนี้จะเป็นพวกซิลิก้าเข้าไปค่ะ แล้วมันก็จะรักษารูปทรงของมันเอาไว้
อ๋อ
ก็จะมีหอยอันนี้ค่ะ อันนี้มาจากชัยภูมิค่ะพวกนี้
อันนี้เป็นอะไรคะแม่
เป็นพวกหอยกาบเอ่อสองกาบอย่างนั้นนะคะ แบบคล้ายหอยหอยแครงอะค่ะ และอันนี้พวกขอนแก่นค่ะ พวกไม้กลายเป็นหินค่ะ
หลักการเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือเป็นไม้มาก่อนแล้วแร่ธาตุเข้าไป
เข้าไปใช่ค่ะ
แล้วสุดท้ายคงสภาพไว้มัน Amazing ตรงมันคงลายบางอย่างเอาไว้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ มันจะรักษาลายทุกอย่างเอาไว้
เออมันรักษาลายไว้ด้วยคือแค่รูปทรงอ่ะเราก็เซอร์ไพรส์แต่ว่ารูปทรงมันอยู่แต่ตัวไม้นี่คือลายก็ยังอยู่ด้วยแต่มันคือหินแล้วนะคะ
พวกไม้กลายเป็นหินนี่เยอะมากทางภาคอีสานค่ะ
นี่อันนี้ชัดมากเลยขออนุญาตนะคะแม่คะ
ค่ะได้ค่ะ
เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นลายแบบค่อนข้างชัดเลยอะและอย่างฟอสซิลทั้งหมดที่ได้มาจากในประเทศไทยเนี่ยแม่ไปได้มาได้ยังไงอะคะ
ส่วนมากเราจะไปตอนฝนตกนะคะ เพราะฝนตกเนี่ยมันจะล้างไอ้ตัวหินให้มันสะอาด
ค่ะ อ่า
แล้วเราก็จะไปเห็นว่านี่เป็นตัวอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็มีความรู้ในการว่าไอ้อันนี้เป็นฟอสซิล เราก็จะไปเลือกเอาค่ะ
ถ้าเกิดเราเจออยู่เราก็สามารถเก็บมาได้เลย
ใช่ค่ะ เพราะเขาไประเบิดหินทำถนนค่ะ
โอ้ยเสียดายเนาะฟอสซิลถูกทำเป็นหินบดหมดเลย
ใช่ค่ะ
ถ้าคือคนไม่รู้ก็คิดว่ามันคือหินอะ
ใช่ค่ะ
ก็บดไปแต่อย่างเราถ้ามีความรู้เราก็ไปคัดไปแยกมาก่อนเราก็เอา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็ไปเลือกเอามาได้
นอกจากฟอสซิลในไทยนะคะก็ยังมีฟอสซิลในต่างประเทศด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วมันจะต่างจากของไทยเหรอคะแม่มันก็คือหินเหมือนกันนะคะ
ฟอสซิลคนละชนิดค่ะ
ค่ะ
อย่างว่าฟันปลาฉลามแมคคาดอนเนี่ยนะคะแมคคาดอนค่ะ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นปลาฉลามพันธุ์ใหญ่มากค่ะ
เมกาโลดอน
ใช่ค่ะแมคคาดอนค่ะ
อันนี้คือต้นตระกูลปลาฉลาม แล้วเราไปเจอมาได้ไงคะแม่
อันนี้เราเราไปซื้อที่มาจากเมืองนอกค่ะ เพราะว่าเขาจะเล่นพวกเล่นฟอสซิล
หมื่นแปดอะแต่อย่างว่าแล้วเนอะถ้าเทียบกับอายุของมันที่มันนานมากแล้วก็ถือว่าไม่แพง
ใช่ มันนะมัน ค่ะ มันประมาณร้อยล้านปีอะค่ะ
ใช่ไหมคะ นอกจากฟันปลาฉลามมีอะไรคะแม่คะ
แล้วเราก็จะมีพวกฟันนกนะคะปัจจุบันนี้นกจะไม่มีฟันนะคะ
นี่นะคะแม่
แต่สมัยไดโนเสาร์นกมีฟันค่ะ
โอ้ยเพิ่งรู้ว่านกสมัยก่อนมีฟันอ่ะแล้วฟันซี่ใหญ่ซี่ใหญ่ด้วยนะไม่เล็กเลยนะเนี่ย
แล้วก็จะมีเป็นฟันไดโนเสาร์ค่ะมอซอซอรัสค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้ฟันไดโนเสาร์อ่ะ
อ๋อ ฟันไดโนเสาร์
ค่ะ
แม่รู้ได้ไงว่ามันของแท้อะคะ
การการพิสูจน์เนี่ยนะคะเราถึงว่าเราจะใช้กล้องขยายเนี่ยนะ ฟันเนี่ยมันจะเป็นเส้นๆนะคะ มันจะมีเป็นเส้นๆของมันค่ะ เห็นไหมคะลักษณะเหมือนฟันค่ะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีเปลือกไข่ไดโนเสาร์ค่ะ
เปลือกไข่ไดโนเสาร์
ค่ะ eggshell ค่ะ จะมีเส้นๆอยู่ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
เหมือนกับเปลือกไข่ถ้าเราขยายใหญ่ขึ้นมาเนี่ยค่ะ มันจะเป็น
ใช่ค่ะแต่อันนี้โบลิ่งเห็นนะคะว่าพื้นผิวระหว่างฟันอันเนี้ยเทียบง่ายๆกับเปลือกไข่เนี่ยต่างกันมากเลยจะเห็นแล้วว่าอันนึงอ่ะมันเป็นลายเส้นตรงอย่างที่แม่ว่าคือมันจะเป็นลายเส้นขึ้นไป
ใช่ค่ะ แบบฟัน
แต่อย่างอีกอันนึงเนี่ยมันจะเป็นแบบพรุนๆเลยอ่ะ
ค่ะ
เหมือนความหนาแน่นน้อยกว่าซึ่งเปลือกไข่มันก็จะมีความเปราะใช่ไหมคะแม่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ แล้วเราก็จะมีเป็นพวกไทโรไบต์นะคะ อันนี้เป็นพวก อันนี้สูญพันธุ์ไปแล้ว พวกแมงดาทะเล แล้วมันก็จะมีเขาของมันขึ้นมา
อุ้ยอันนี้เห็นเป็นหน้าตาเลยอ่ะข้างรอบๆนี่คือหินกระเทาะออกได้
หินหมดค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้ากระเทาะออกหมดก็จะเหลือแต่ตรงกลางที่เป็นตัวแมงดาทะเล
ใช่ค่ะ
ทำไมเราไม่กระเทาะอะคะแม่
อ่าเขาส่วนมากเขาจะเก็บเอาไว้เพื่อให้ดูว่ามันมาจากอะไรค่ะ แล้วเขาส่วนมากเวลาเขาจะพิสูจน์หินอ่าว่าอายุเท่าไหร่เนี่ยเขาจะดูที่หินเนี่ย
อ๋อ นอกจากตัวแมงดามีอะไรอีกคะแม่อยากโชว์
แล้วก็จะเป็นพวกอ่าแอมโมไนต์ค่ะ อันนี้ค่ะ
อุ้ยมันสวยจังเลยอะ ทำไมมันเป็นลายเนี่ยคะคือตัวแร่มันเป็นลายนี้เหรอคะ
ไม่ตัวตัวจริงๆของมันเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วแร่เข้าไปเนี่ยคือแร่จะไปรักษาของมันทุกอย่างจะเหมือนเก่าของมันค่ะ
แม่แดงนะคะได้เก็บรวบรวมหินและฟอสซิลของสัตว์เอาไว้มากมายจริงๆค่ะ ซึ่งเราจะมองเห็นรายละเอียดของสัตว์ชนิดนั้นๆได้อย่างชัดเจน แถมยังมาจากหลากหลายประเทศทั่วโลกอีกด้วย และต่อไปนะคะจะยิ่งเพิ่มความน่าสนใจ เพราะเราจะไปดูหินที่มาจากนอกโลกกันค่ะ
ข้างหลังและข้างๆวอลลิ่งนั่นก็คือ
อุกกาบาตกับสะเก็ดดาวค่ะ
อุกกาบาตที่วอลลิ่งเข้าใจเนี่ยคือเหมือนแบบเวลามีอะไรนอกโลกพุ่งเข้ามา อันนั้นเรียกอุกกาบาต
ใช่ค่ะสะเก็ดดาวคือว่าอุกกาบาตมันชนโลกนะคะแล้วมันก็กระดอนดินในโลกนี้กระเด็นขึ้นไปข้างบนแล้วมันก็ไปหมุนเวียน
ค่ะ ค่ะ
อยู่ในอวกาศแล้วมันตกลงมาค่ะ
งั้นข้างหลังเรานี่คืออะไรก่อนคะแม่
ไอ้พวกนี้สะเก็ดดาวค่ะ
อ๋อเป็นสะเก็ดดาว
ค่ะที่ตกลงมาในเมืองไทยค่ะที่มันปุดๆเนี่ยหมายหมายถึงการเผาไหม้ในอวกาศค่ะในการหมุนเวียนของมันเนี่ยนะคะมันจะเปลี่ยนรูปของมันไปเรื่อยๆมันจะเป็นรูปกลมก่อนแล้วถ้าไม่กลมมันก็จะยาวมันจะหมุนเป็นของมันไปแล้วมันก็จะทำเป็นเกิดรูปร่างขึ้นมาในอวกาศพวกสะเก็ดดาวเนี่ยมันถึงออกมามีลักษณะรูปหลายอย่างค่ะ
เนี่ยค่ะ อ่า ด้านหลังนี้ก็เป็นสะเก็ดดาวขนาดเล็กนะคะก็จะอยู่หลักประมาณพัน สองพัน สามพันนะคะ
ค่ะ
แต่พอมองลงมาข้างล่างนี่ค่ะเป็นสะเก็ดดาวขนาดใหญ่แล้วนะคะก็ขึ้นหลักหมื่นแล้วเนี่ยหมื่นสี่หมื่นห้าแต่สะเก็ดดาวเยอะไปหมดอันไหนอุกกาบาตคะแม่
ค่ะ อันนี้ค่ะอันอันข้างหน้าเนี่ยเป็นเหล็กค่ะเนี่ยอันนี้ค่ะ
อันนี้ อันนี้อันเดียวที่เป็นอุกกาบาต
ใช่ค่ะเป็นอุกกาบาต
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนสะเก็ดดาวอันไหนอุกกาบาตอะคะแม่มันเหมือนกันเลยค่ะ
เอ่อ มันไม่เหมือนนะคะอันนั้นจะจะเป็นเหล็กค่ะเหล็กกับนิกเกิลผสมกันอันนี้ติดแม่เหล็กค่ะหินในโลกนี้นะคะมันจะแยกกันค่ะเหล็กก็เหล็กนิกเกิลก็ส่วนนิกเกิลจะไม่ผสมกันแต่พออุกกาบาตเนี่ยมันจะมาผสมกันทำให้หนัก
มา เฮ้ยจะยกไหวไหมนะ <laughs> ขออนุญาตนะคะ ยกไม่ขึ้น เฮ้ย เฮ้ยอันนี้หนักจริง ถือไหวค่ะอันนี้หนักมากเลยแม่อันนี้กี่กิโลคะ
อันนี้แปดกิโลกว่าค่ะ
เดี๋ยวเราเอา
เดี๋ยวลองชั่งดูก็ได้ค่ะ
เอาตาชั่งมาชั่งดูดีไหมนี่มันหนักจริงนะเนี่ยอ่านี่นะคะ หนักมากเดี๋ยวต้องค่อยๆวางอ่ะวิ่งวางละอันนี้นะคะขนาดก็จะอยู่ที่เห็นไหมคะ แปดจุดเจ็ด กิโลเห็นป่ะมันหนักจริงๆนะเนี่ย แปดจุดเจ็ด กิโลนะคะอ่ะเดี๋ยวโบลิ่งเอานี้มาให้เทียบดูอีกทีนึงอันนี้คือสะเก็ดดาวซึ่งก็หนักเหมือนกันนะไม่ใช่เบาๆแต่ว่าเป็นขนาดที่เราเห็นแล้วเราก็พอกะได้ว่าก้อนหินมันต้องประมาณนี้ สองอันนี้ร่วมกันนะโบลิ่งว่าก้อนใหญ่กว่าอุกกาบาตอันนี้สองก้อนพอเป็นสะเก็ดดาวโหเบาเลยอะพอมาถืออันนี้ต่อ อันนี้น่าจะประมาณใช่ไหม สี่จุดหก คือสองก้อนนี้รวมกันดูใหญ่กว่านี้แต่อุกกาบาตคือหนักมากเพราะมันไม่ใช่หินมันคือเหล็ก
เหล็กกับนิกเกิลค่ะ
กับ นิกเกิล
นอกจากอุกกาบาตที่มีความหนักแล้วนะคะ แม่แดงก็ยังมีสะเก็ดดาวขนาดใหญ่ น้ำหนักกว่า ยี่สิบ กิโลเก็บเอาไว้อีกถึง สอง ก้อน ซึ่งหิน สอง ก้อนนี้นะคะ ได้รับความสนใจจากต่างประเทศเป็นอย่างมาก จนได้ลงนิตยสารอีกด้วยค่ะ แต่ว่าความน่าสนใจยังไม่จบนะคะ เพราะว่าแม่แดงจะพาเราไปดูอึไดโนเสาร์ที่เก็บเอาไว้ แต่รู้ได้ยังไงว่าเป็นอึของพวกมัน ดูกันต่อเลยค่ะ
เราส่งไป analyze ที่เนเธอร์แลนด์ค่ะมหาวิทยาลัยยูเทคว่าดูว่าอันนี้แน่นอนแล้วค่ะว่าเป็นอึไดโนเสาร์แล้วเขาก็แยกประเภทอึให้เราด้วยค่ะ
อ๋อ มีประเภทอึด้วย
อันนี้เป็นพวก herbivore อันนี้กินพืชนะคะ สีจะอ่อน
อ่า
นะคะ และอันนี้ omnivore omnivore นี่กินแบบคนค่ะ สีมันจะอยู่ประมาณกลางนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็น carnivore อันนี้กินพืชไอ้กินเนื้อสัตว์ค่ะ
สะท้อนระบบขับถ่าย ใครที่ชอบกินเนื้อ อึก็จะดำหน่อย
ใช่ค่ะ แล้วก็จะหนักค่ะ
แล้วก็จะหนักด้วยใครที่กินพืชเยอะหน่อย
ใช่ค่ะ
อึก็จะสีอ่อน
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นอึไดโนเสาร์กินพืชนะคะ ก็เบาอยู่ อันนี้เป็นอึน้องที่กินเนื้อ โอ้ยหนักหนักเหมือนกัน เฮ้ยหนักกว่าจริงด้วย
หนักกว่าค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากขับถ่ายคล่องนะคะ ถ่ายสบายก็กินพืช เกี่ยวไหมอะแล้วข้างหน้าล่ะคะแม่
เอ่อข้างหน้านี้นะคะเขาบอกว่าไดโนเสาร์เนี่ยเป็น
ค่ะ
reptile เป็นสัตว์เลื้อยคลาน ถ้าคุณดูจิ้งจกเนี่ย
ค่ะ
เออกับฉี่เนี่ยจะอยู่ด้วยกัน อันนี้อันที่คุณเห็นสีขาวเนี่ยคือฉี่ของเขาค่ะ สิ่งที่พิสูจน์ว่าไดโนเสาร์เป็นสัตว์เลื้อยคลานค่ะ ถึงแม้มันตัวมันจะใหญ่ก็จริง แต่ว่ามันเป็น reptile ค่ะ
อ๋อ
เป็นสัตว์เลื้อยคลาน
อุ้ยถ้าเราพร้อมกันนี่เราก็จัดเลยค่ะเปล่าแม่เครียดเลยนะ
ใช่ค่ะ ถ้าออกมาด้วยกัน เรายินดีให้เด็กรุ่นมาศึกษาได้ค่ะว่าเป็นไดโนเสาร์เมืองไทย เขาบอกอเมริกาก็มีไดโนเสาร์แต่ว่ารูปร่างมันจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าอเมริกาเนี่ยพื้นดินเขาเนี่ยแข็ง พอตกลงมาแล้วมันจะแบนราบเป็นแฟลตไปเลยแต่คนไทยนี่มันนุ่มค่ะก็เลยรักษา
ค่ะ อ๋อ
shape มันเอาไว้
แม่แม่ อันนี้คืออึไดโนเสาร์ในประเทศไทย
ใช่ค่ะทั้งหมดนี่เป็นของเมืองไทย
อันนี้ของไทยหมดเลย
ใช่ค่ะ อันนี้มันมาจากมุกดาหารค่ะ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ เราไม่ได้เก็บแล้วค่ะเก็บไม่ได้แล้วค่ะ
ไม่ได้เก็บแล้วเก็บไม่ได้แล้วนะทำไมเก็บไม่ได้คะแม่
ค่ะ เขามีกฎหมายค่ะ
อันนี้คือได้ก่อนที่จะมีกฎหมายออกมาเอาเป็นว่าใครอยากเห็นก็มาที่นี่ละกัน
ที่จะมีกฎหมายออกมาค่ะ ใช่ค่ะ
House of Gems อยู่ที่ถนนเจริญกรุง
ใช่ค่ะ
โอ้ยวันนี้เห็นหินหลายแบบมากๆเลยค่ะแม่ สนุกมาก ไม่น่าเชื่อนะตอนเข้ามาหนูยังงงว่าทำไมสะสมหินทำไมไม่สะสมพลอย แต่วันนี้พอเข้ามาได้สัมผัสแล้วเนี่ยรู้เลยว่าเรื่องราวของหินมันมีหลากหลายจริงและใครที่ชอบจริงๆเนี่ยมันมีอะไรให้ศึกษาเยอะมากๆ วันนี้ขอบคุณแม่มากนะคะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
และถ้าหากชื่นชอบคลิปของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้ในทุกช่องทางเลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่มีเคสดีๆ เคสเด็ดๆ สามารถแนะนำกันมาได้ผ่านทาง inbox ของแฟนเพจรายการเช่นเดียวกันค่ะ
และสำหรับผู้มีอุปการะคุณนะครับ อยากจะสนับสนุนคลิปของเรานะครับ inbox มาได้นะครับในสุดอึ้งทึ่งทั่วไทยเราได้เลยนะครับผม สุดอึ้งทึ่งทั่วไทยนะครับ วันนี้เราพามาที่อำเภอบางปะอินอยุธยาครับ วันนี้เรามาตามหาเมนูสุดพิเศษก็คือเมนูจากงูเห่าครับไอ้พวกมันมีสะดืองูมีปะ
มีก็คือเราเดี๋ยวเราก็คือพอเราดึงดีออกเราก็จะดึงไส้ดึงอะไรออกหมดเลย
กินได้เหรอ
เยี่ยม
เอาพี่ลองเลยพี่ลองนี่อยากเห็นอยากเห็น
อ่าลองดิ
พี่บอกสุดยอด อย่างนี้เลยนะ